One Day Trip คนอำนาจเที่ยวอำนาจ 1 วันเที่ยวกัน 3 อำเภอ เริ่มต้นเช้าวันที่สดใส ออกเดินทางจากศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ สู่วัดภูจำปา หมู่ที่ 8 ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีชาวบ้านตำบลนาหมอม้าให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มอบพวงมาลัยดอกจำปาที่เป็น signature ประจำวัดภูจำปาแห่งนี้ พร้อมขันหมากเบงประดับด้วยดอกจำปาสำหรับสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งวัดภูจำปาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนนิยมไปทำบุญไปเสี่ยงโชค พักผ่อน รวมถึงท่องเที่ยวชมธรรมชาติ เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอำนาจเจริญ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดนั่นก็คือการยิงหนังสติ๊กเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกป่า จากนั้นเป็นการเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกไม่ไกลเพื่อชมถ้ำฤาษี รวมถึงสักการะพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำบนภูจำปา ซึ่งมีความสูงจากพื้นถึงยอดภูประมาณ 30 เมตร และในบริเวณนี้ชาวบ้านตำบลนาหมอม้าได้มีการสะสมพระขี้ข้างหรือพระพุทธรูปไม้แกะสลักไว้ด้วย ปิดท้ายด้วยไฮไลท์สำคัญนั่นก็คืออุโมงค์จำปาพันปี 10:30 น.เดินทางถึงบ้านนาหมอม้าหมู่ที่ 1 ตำบลนาหมอม้า เพื่อชมกลุ่มทอเสื่อกกบ้านนาหมอม้า ซึ่งมีการสาธิตการทำเสื่อกก รวมถึงให้ผู้เข้าชมได้ทดลองทำอีกด้วย ถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน เราพาทุกท่านไปที่นาภูคำโฮมสเตย์ ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังประจำจังหวัดอำนาจเจริญ มีบริเวณกว้างขวางบรรยากาศดี เป็นทั้งร้านอาหาร ร้านขายของฝาก และมีโฮมสเตย์สำหรับพักอาศัยอีกด้วย ขอแอบกระซิบว่าในบริเวณร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ สาวๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทานข้าวเที่ยงอิ่มแล้ว เราขอพาทุกท่านไปช้อปปิ้งที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนบ้านคำพระ หมู่ที่ 3 ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของฝากสินค้าโอท็อปชื่อดังของอำเภอหัวตะพาน และที่สำคัญสถานที่แห่งนี้เป็นต้นกำเนิดการทอผ้าลายตะขอสลับเอื้อ ซึ่งเป็นลายผ้าประจำจังหวัดอำนาจเจริญของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นพาทุกท่านไปจิบกาแฟยามบ่ายที่ร้านทอ ซึ่งเป็นร้านกาแฟและร้านจำหน่ายหัตถกรรมจากเสื่อกกที่ได้รับการพัฒนาเป็นสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ มีการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ จบทริปที่อำเภอลืออำนาจ เพื่อไปสักการะพระเจ้าใหญ่ลือชัยณวัดอำนาจ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ในตำบลอำนาจ ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่ลือชัย หรือพระฤทธลือชัย อยู่ในโบสถ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพของชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกคน